สำหรับตัวอย่างที่ 5 นะคะ ก็จะเป็น tan กำลังสองเซตาเท่ากับ 1 ซึ่งเราถอดครูแอบถอดรากเรียบร้อยแล้ว ถอดรากออกมาในบรรทัดที่2เนี่ยนะคะ จะได้เป็นบวกลบ1คล้ายๆกับข้อควรพิจารณาเมื่อกี้เลยเนาะ แล้วก็นะคะสำหรับข้อนี้ก็ไม่ได้กำหนด universe ให้กับเราว่านะไอตัวเซตาเนี่ยอยู่ในขอบเขตเท่าไหร่ ดังนั้นเราจะต้องตอบให้อยู่ในรูปทั่วไปให้ได้นะคะ ก็เข้าสู่ขั้นตอนแรกก่อนใช่ไหม เราก็จะพิจารณานะคะ พิจารณานะคะที่เซตาเป็นสมาชิกของตั้งแต่0แต่น้อยกว่า2พายหรือว่าปิด0เปิด2พายในคิดใน1รอบก่อนนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราบอกว่าแทนที่เราถอดรากแล้วเนี่ยออกมาเป็นแทนเซตาเท่ากับ1นะคะหรือ แทนเซตาเท่ากับลบ1เมื่อเราพิจารณาที่วงกลมแล้วนะคะวงกลม1หน่วยเนาะในส่วนของ r sin theta cos นะคะเราก็จะได้ว่ากรณีที่แทนเนี่ยมีค่าเป็นบวกนั้นจะอยู่ที่ q1 กับ q3 q1 กับ q3 นะคะส่วนกรณีเป็นลบจะอยู่ q2 กับ q4 q2 กับ q4 เราก็เขียนไปเลยแต่ตัวไคลแม็กซ์สำคัญคือการทำให้เป็น q1 เนี่ยออกมาก่อนนะคะก็ทำให้เราง่ายเวลาเราจะไปจัดการในจตุภาคอื่นๆดังนั้นครูจะทำในกรณี Q1 ก่อนเลยแทนเซตาเท่ากับ1แทนอะไรได้1ล่ะสำหรับข้อนี้ครูก็จะทำเป็นแบบองศาบ้างอะไรบ้างนะคะ แทนอะไรได้1ก็คือแทน45นะถ้าตกจตุภาคที่1ยังไงมันเป็นบวกอยู่แล้วนะคะดังนั้นเครื่องหมายบวกของ1เราก็ได้เมื่อมันตก Q1 อยู่แล้วนะคะจากนั้นเราจะได้ว่าเซตาเท่ากับ45องศาในกรณีจตุภาคที่1แต่เรามีกรณีของจตุภาคที่3เราจะได้ว่าแทนเซตาเท่ากับ1เหมือนกันนั่นหมายความว่าแทนเซตาเท่ากับแทนของมุมอะไรใน Q3 ให้ผลลัพธ์เป็น1ง่ายมากเลยค่ะ ในจตุภาคที่3เราบอกว่าคือ180แล้วบวกเพิ่มไปเราก็ตั้ง180แล้วบวกเพิ่มไปเอาจตุภาคที่1มาใส่บวกไปอีก45นั่นเองนี่ปึ๊บปั๊บบวกกันง่ายจะตายกลายเป็นเซตาคือ 225 แทน 225 ได้ออกมาเป็น 1 แน่นอนนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำในเคสที่เป็นแทนเซตาเท่ากับลบ1นะคะแทนเซตาเท่ากับลบ1ก็จะนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะขอ move ตัวนี้ก่อนนี่นะคะก็เริ่มในจตุภาคที่ 2 จตุภาคที่ 2 แทนเซตาเท่ากับลบ1นะคะแทนเซตาทำลบ1ให้เป็นแทนเซตาก็เป็นแทน Q2 คือ 180 แล้วลบเท่าไหร่ล่ะ ก็คือแทนอะไรได้ 1 เมื่อกี้คือแทน 45 ไง ใส่ 45 เข้าไปปุ๊บ เราจะได้ว่าเซตาคือ 135นี่นะคะได้ 135 เรียบร้อยสบายใจ เป็นจตุภาคที่ 2 ดังนั้นแทน 135 ยังไงก็เป็นลบ 1 แน่นอน ต่อไปในกรณี Q4 นะคะแทนเซตาเท่ากับลบ1นะเมื่อเราสามารถจัดให้แทนไปอยู่ Q4 ได้มันเป็นลบแน่นอน ดังนั้นการจะเป็น Q4 ได้นั้นก็คือ 360 องศา ลบกับอะไรล่ะก็ลบ 45 ไง ลบตัวที่ทำให้แทนเป็น 1 นั่นแหละนะส่วนการตก Q4 มันจะได้เครื่องหมายลบมาลบเจอ 1 เป็นลบ 1 พอดีนั่นเองนะคะได้เซตาออกมาเป็นนะคะ300นะครับลบดีนะลูกบางครั้งครูก็ลบผิดพลาด <laughs> มาตกม้าตายตอนบวกลบค่ะนะคะก็ได้เซตาออกมาเป็น 315 นั่นเองนะคะจากนั้นนะคะก็นะคะจากนั้นก็นะคะอุ๊ยมีอะไรอยู่ข้างล่างนะคะลบไม่หมดนั่นเองเดี๋ยวขอ